คุณพ่อคุณแม่คะ การที่เราพูดห้ามลูกว่า อย่านะ ไม่ได้นะ รู้ไหมคะว่ามันมีผลเสียกับลูกค่ะ นั่นก็คือว่าลูกของเราเขาจะไม่ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆด้วยตัวเอง และไม่ได้ฝึกทักษะด้านต่างๆของลูกนั่นเองนะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านดูคลิปนี้ให้จบ แล้วนำเทคนิคนี้ไปใช้กับลูกได้ทุกวัยเลยค่ะ ห้า ขั้นตอนหยุดลูกโดยไม่ต้องพูดห้ามลูก คุณพ่อคุณแม่คะ เวลาที่เราไม่อยากให้ลูกทำอะไรที่ตรงกันข้ามกับเรา อย่างเช่น อย่าวิ่งนะ อย่ากิน อย่าปีนนะ ถึงแม้ว่าการห้ามของเราเนี่ยค่ะ มันเป็นความหวังดี แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ย มันเป็นการขัดขวางให้ลูกของเราเนี่ย เขาไม่ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ แล้วก็เป็นเหมือนกับเราเนี่ยค่ะ ส่งเสริมให้ลูกของเราแอบทำ พูดง่ายๆก็คือว่ายิ่งห้ามเท่ากับยิ่งยุลูกนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้ลูกทำอะไร ให้เราเปลี่ยนจากการห้ามลูกเนี่ยค่ะ มาเป็นการเข้าใจลูกแทน โดยใช้ ห้า ขั้นตอนนี้ค่ะ ห้า ขั้นตอนหยุดลูกโดยไม่ต้องพูดห้ามลูก หนึ่ง เข้าใจลูก สอง บอกให้รู้ สาม ชวนให้ลูกคิดตาม สี่ มีกติกา ห้า ชื่นชมลูก
คุณพ่อคุณแม่คะกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะ คราวนี้นะคะ เรามาดูเทคนิคในแต่ละขั้นตอนนั้นมีอะไรบ้าง Kids Family อยากให้คุณพ่อคุณแม่เห็นภาพชัดเจนขึ้น เลยขอยกตัวอย่างให้พ่อแม่สมาชิกดูนะคะ ถ้าเราเนี่ยไม่อยากให้ลูกกินลูกอม ขั้นตอนที่หนึ่ง เข้าใจลูก อันนี้นะคะ เราต้องเข้าใจลูกก่อนค่ะว่าลูกของเราเขาคิดอะไร อย่างเช่น ลูกอมเนี่ยมันหน้าตาน่ากิน สีสวย รสชาติหวานอร่อย บอกกับลูกได้นะคะว่าแม่เข้าใจนะ ว่าลูกอมมันเนี่ยมันอร่อย ใครๆก็ชอบ แม่ก็ยังชอบเลย ขั้นตอนที่สอง บอกให้รู้ บอกให้ลูกรู้ค่ะว่า คนชอบกิน ผลเสียหรืออันตรายมันเป็นอะไร อย่างเช่น ลูกอมเนี่ยนะ ที่สีมันสวยแบบนี้เนี่ย เพราะว่าเขาอะใส่สีลงไป มันอาจจะทำให้เราปวดท้องหรือว่าไม่สบายได้นะ ขั้นตอนที่สาม ชวนลูกคิดตาม ชวนให้ลูกของเราคิดตามว่าทำไมมันถึงมีผลเสียหรืออันตรายกับเรา อย่างเช่น ถ้าเรากินเข้าไปเนี่ย แล้วเราจะฟันผุไหมนะ จะเป็นยังไงนะ ถ้าเราเนี่ยเกิดปวดท้องหรือว่าไม่สบาย ขั้นตอนที่สี่ มีกติกา สำหรับอันนี้นะคะ ให้เราเนี่ยค่ะทำข้อตกลงกับลูก อย่างเช่น ถ้าหนูกินนะ หนูต้องตกลงว่ากินได้แค่ไหน แล้วต้องบ้วนปาก แล้วก็ทำความสะอาดฟันด้วยนะ ขั้นตอนที่ห้า ชื่นชมลูก สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เป็นการสร้างให้ลูกของเราภูมิใจ ว่าลูกของเราเขาเข้าใจและก็ทำตามข้อตกลงกับเราได้ อย่างเช่น แม่ดีใจนะที่หนูเข้าใจและห้ามใจไม่กินแบบนี้ได้ แม่ชื่นชมที่หนูเนี่ยทำตามที่เราคุยกันไว้ได้ แม่ภูมิใจที่ต่อไปเนี่ยหนูจะกินแต่ของมีประโยชน์แล้ว คุณพ่อคุณแม่คะ และนี่คือ ห้า ขั้นตอนที่ไม่ต้องห้ามลูก อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านลองนำไปใช้กับลูกดูนะคะ แต่ถ้าหากว่าลูกของเราเขายังทำในสิ่งที่เราห้ามอยู่ ทั้งๆที่เราเนี่ยพูดกับลูกด้วยเหตุผลแล้วก็ตามนะคะ เราจะต้องใช้ความเข้าใจและเพิ่มความอดทนกับลูกของเรามากขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะว่าลูกของเราเขายังเล็กยังไม่เข้าใจเหตุผลเท่ากับเด็กโตนั่นเองนะคะ Kids Family เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ อยากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะ สำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ